ครับ สวัสดีครับผม พบกับช่างบอลนะครับ ขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นดักมังพรนะครับ ครับวันนี้ช่างบอลก็จะพารีวิว ส่งงานอีก3ชุดเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่อ้ายเพิ่นได้โอนเงินมาแล้ว หารอรับได้เลยครับเด้อ3ชุดนี้ครับ นี่ครับ วันผมต่อไปเอ็นเป็นสีดำนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีดำก็มีครับ นี่ครับ แต่ว่าผมมาใส่สีเขียวให้ แล้วก็จะว่าช่างบอล อันนี้บ่ได้ว่าเนาะแต่ว่า ย่านว่าลงแต่อันเก่าแท้นะครับ ครับเบิ่งความแตกต่างกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ ครับ เพิ่นเอาเรียก ลูกค้าว่าเรียกสีเรียกเบอร์ได้บ่ได้เด้อครับเด้อ เจ้า เชือกแซเมนสีใดก็ เรียกได้ครับช่างบอลกันเองครับบ่ยากครับ แต่ว่าช่างบอลเฮ็ดงานก็ล่าช้าแหน่เด้อครับเด้อแต่ว่าได้ชัวร์ครับช่างบอลก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ที่ยังสั่งจองสินค้านำช่างบอลอยู่ก็ ช่างบอลก็เลิกงานการขับรถแมคโครแล้วครับ มาเฮ็ดงานให้ยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ ก็ได้คืนละชุด2ชุดครับ อย่างเร็วเนาะครับเนาะ เพื่อจะมา พันหลักต่อปลายเอ็น ตัดเอ็น หรือเฮ็ดรังเก็บ หลายๆอย่างเนาะครับเนาะ มันก็ค่อนข้าง บ่ได้เร็วหรอกครับมันก็ ล่าช้าแหน่ครับเนาะ นี่ก็ ตัดเอ็นไว้หลายชุดอยู่ครับ นี่ครับ ก็เหลืออีก 2-3 เจ้าเด้อครับเด้อก็ ช่วงนี้ก็อดใจรอเด้อครับเด้อ นี่ครับ ครับมัก มื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะมารีวิวก่อนส่ง งานให้ลูกค้าคือเก่าครับ สนใจ คืนดักไก่หรือดักนกจั่งใดก็ โทรมาที่เบอร์ 0839172872 นะครับช่างบอลเมืองอุดรครับ กันเองครับชุดหนึ่งก็580 บาทเนาะครับเนาะ ครับผม ท่านที่ว่าอยากได้2ชุด800นี่ ยังบ่ได้จัดให้เด้อครับ เพราะว่าช่างบอลก็ เฮ็ดยังบ่ทันอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ2ชุดนั่น800มันตั้งแต่9 เดือนที่แล้วเลยเด้อครับเด้อ แต่ช่วงนี้มันก็ เฮ็ดไปตามนี้ก่อนครับเนาะครับบ่ได้มาจัดโปรให้เด้อครับ อันนี้ก็จัดโปร3ชุด 1,300 บาทเนาะครับเนาะ นี่ครับ จับแบบนี้ก็ได้ครับ3ชุด 1,300 บาทไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งคิดตามน้ำหนักนะครับเนาะ นี่ครับ คลิปนี้ ช่างบอลเราผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทั้งคลิปไปเลย ทั้งคลิปเลยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่างบอลได้เด้อครับเด้อ กันเองครับโทรมาแล้วครับบ่ยากเนาะครับเนาะ นี่ครับถ้าเอา3ชุดนั้นก็ได้ราคา ถูกลงมาเนาะครับเนาะแต่เอาชุดเดียว580 บาทครับ นี่ครับ แต่ถ้าเอา2ชุดก็1,180 บาทเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะมีลดลงมา เล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ช่างบอลผมมีอย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่างบอลมาตลอดโดยตลอดเนาะครับเนาะ ช่างบอลก็ขอขอบคุณ ที่สั่งของนำช่างบอลเนาะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ นี่ก็รอรับได้เลยเด้ออ้ายเด้อ ช่างบอลส่งให้ มื้อนี้นะครับ ครับช่างบอลมารีวิวแค่นี้ก็ขอกลับ อวยพรให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับเด้อ ขอให้หากินมันๆครับผมช่างบอลก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ